สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ครัวยายจูนค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ รู้สึกว่าร่างกายต้องการปะทะกับความหวานแล้วก็ความเย็น พอดีเลยค่ะ ที่บ้านมีขนุนที่กำลังสุกได้ที่พอดีเลย วันนี้จูนก็เลยเอามาทำเมนูขนุนลอยแก้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบที่จะทำขนุนลอยแก้ววันนี้นะคะ เนื้อขนุน ห้าร้อย กรัมค่ะ น้ำตาล สองร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา ใบเตย สอง ใบ แล้วก็น้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เนื้อขนุนที่จูนล้างทำความสะอาดแล้วก็แกะเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจูนจะเอามาหั่นเป็นเส้นๆค่ะ แต่จูนจะไม่หั่นเล็กมากนะคะ ทั้งหมดก็ ห้าร้อย กรัม เดี๋ยวจูนจะหั่นทั้งหมดเลยค่ะ หั่นขนุนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อต้มน้ำกันค่ะ ใส่น้ำลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ใบเตยค่ะ สองใบที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือด ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สองร้อย กรัม คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จแล้วรอให้น้ำเดือดอีกทีค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วตามลงไปด้วยขนุนที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กดๆให้เขาจมน้ำลงไปนะคะ ให้โดนความร้อนให้ทั่ว เสร็จแล้วตั้งไว้ให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ เดือดแล้วค่ะ มีฟองขึ้นแบบนี้ตักฟองออกนะคะ น้ำเดือดแล้วเราปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ เย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกัน น้ำแข็งรองพื้นลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยพระเอกของเราค่ะ ขนุนค่ะ น้ำแข็งอีกทีนึง น้ำเชื่อมเขาจะหวานนะคะ ทานกับน้ำแข็งจะพอดีค่ะ หวานๆเย็นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนุนลอยแก้ว น่าทานไหมคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวจูนจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the.